โอ้ย สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มีของแซ่บๆ มาให้ดู หอยจ้ะ บ้านเราเขาเรียก ไม่รู้หอยหวานหรือเปล่านะ แต่ที่นี่เขาเรียก นั่นคิดว่าเป็นหอยหวานนั่นแหละเนี่ย กำลังร้อนๆ เลยพี่น้องเอ้ยเนี่ย นึกอยากวันนี้ ไปตลาดปลามา เป็นยังไงเนาะ บ้านเองเป็นยังไงเบิ่งเนาะ นั่งไม่ค่อยสะดวกเลยเนี่ย น้ำจิ้มเผ็ดๆ พี่น้องเห็นแต่เขียวๆ อย่างงี้เผ็ดเด้อ นี่พริกไง อร่อย กลมๆ พี่น้องเอ้ย อร่อย หอม ไม่ใช่อะไรเด้อพี่ร้อนพี่น้อง <laughs> อบ เอาไปต้ม ต้มเสร็จแล้วก็เอามาอบ ต้มประมาณ 5 นาที หรือไม่ก็ไม่ถึงก็ได้พี่น้อง 3 นาทีก็ได้ แล้วก็เอาไปอบ อบประมาณ 10 นาที อร่อยพี่น้อง หอม ไม่แพงนะ กิโลหนึ่งก็ 8 ปอนด์กว่า เป็นเงินอังกฤษเนาะ เงินปอนด์เนาะ อร่อย หอม พี่น้อง อบมันใหม่ๆ เลย กรุบกรอบ กรุบกรอบ จิ้มแซ่บๆ เลยพี่น้องจ๋า พริกเขียวก็จริงแต่ว่าเผ็ด เขียวก็จริงเผ็ด ไม่มีผักจิ้มดอกพี่น้อง พอดีวันนี้ไม่ได้แวะตลาด มาเด้อ กินไม่เร็วเหมือนคนอื่นดอกพี่น้อง <laughs> จวดจ้าดแบบเขาไม่ได้หรอก เอาธรรมชาติเนาะ เอาธรรมชาติเนาะพี่น้องเนาะ ไปเรื่อยๆ เนาะ ตัวนี้ใหญ่ เออ มันอร่อยเหมือนหอยโข่งบ้านเองเด้พี่น้อง โอ้ย นี่ก็แตกหน้าแตกหลังเนาะ สงสัยไม่ได้กินหรอกพี่น้องเอ้ย ดูถั่ว มันมุดเข้าไป <laughs> อ้าว เนี่ย โอ้ อร่อย มันจะหอมกรุบๆ เหมือนหอยโข่งบ้านเองพี่น้อง ขอโทษด้วยพี่น้องเอ้ย มันร้อน อบเสร็จก็เอามากินเลย โอ้ย ร้อนพี่น้องเอ้ย เนี่ย แซ่บ รสชาติเหมือนหอยโข่งบ้านอีกเลย กระเด็นเข้าหน้าเข้าตากระเด็นกระดอนหมด กลับบ้านมา เลิกจากงานกลับบ้าน หิวข้าว โอ้ย พอดีแหละ มีหอยมาพอดี ก็เลยเอามาต้ม ต้มเสร็จแล้วก็อบ อบแล้วก็มาทำน้ำจิ้มพี่น้องเอ้ย ไม่ได้ถ่ายทำตอนน้ำจิ้มหรอก ไม่มีคนถือกล้อง ตัดก็ยังไม่เป็น ก็เลยติดๆ ขัดๆ หลายอย่างเลยพี่น้องเอ้ย ค่อยเรียนรู้ไปเนาะ ของแบบนี้ ถ้าไม่หัดทำ ถ้าไม่นี่เลยก็ไม่รู้ ไม่รู้แหละชีวิตเนาะ โอ้ ดูเถอะ เห็นควันออกไหมเนี่ย เนี่ยกำลังร้อนๆ เลยพี่น้อง มันจะไม่ร้อนได้ยังไง ดูเถอะ อ้าว ตั้งกินตั้งเป่าเลยเธอเด้อทีนี้ น้ำจิ้มก็แซ่บพี่น้องเอ้ย พริกเขียวๆ นึกว่ามันจะไม่เผ็ด มันอร่อยคือพริกแดงเด้ ไม่มีใครกินด้วยหรอกพี่น้องเอ้ย กินคนเดียวนี่แหละ อยู่คนเดียวบ้านคน เดี๋ยวเพื่อนๆ จะถามว่า เอ้า คือเห็นกินแต่คนเดียว อยู่คนเดียวกินคนเดียวเนาะ ทำงานคนเดียว <laughs> ชีวิตเนี่ย นี่แหละชีวิต <laughs> ไม่รู้จะเอายังไงพี่น้องเอ้ย เมื่อก่อนเนาะ มีคนมาทำด้วยหลายๆ คนก็มีแต่ปัญหา คนนั้นอย่างนั้น คนนั้นอย่างนี้ จักอีหยัง มีแต่เรื่องมีแต่ราว ฟ้องกันไปฟ้องกันมา จักอีหยังอ่ะ แต่ใส่ชีสนี่คงจะหอมอะพี่น้อง ต้มแล้วก็เอาใส่ชีสใส่ข้างบน คงจะแซ่บ ชีส โอ้ย ดูเถอะ ร้อน พี่น้องจ๋า มันอบมาใหม่ๆ มันอบมาใหม่ๆ มันร้อน เพราะฉันชอบกินอะไรร้อนๆ นี่แหละ ทรมานก็จริง แต่มันอร่อยเนาะ ถ้ากินที่นี่อย่างว่าแหละ อากาศหนาวเนาะพี่น้องเนาะ กินของเย็น มันก็ยิ่งเย็นไปอีก พอเรากินของร้อนๆ งี้ มันก็ทำให้ร่างกายเราอุ่นเด้ ทำให้ร่างกายข้างในเราอุ่น แต่ว่ายังว่าเลย ฉันน่ะก็เปิดฮีทข้างหลังนี่ เห็นไหมพี่น้องเนี่ย เปิดตั้ง heating เปิดตั้ง electric heat เลยแหละตอนนี้ หนาว อร่อยพี่น้อง ไม่ใช่ว่าไม่อร่อยเด้อ พอดี มันร้อน อบมาใหม่กินเลย เก็ดอันนี้มันออก มาเด้อ มากินด้วยกันพี่น้องเอ้ย ต่างถิ่น ต่างถิ่น อาหารมันก็ต่างกันเนาะ แต่นี่ก็มีแต่เปลือกกันเด้อเนี่ย เนี่ย อันนี้อันใหญ่พี่น้องเอ้ย เห็นไหมล่ะ เปลือกเด้ ข้างๆ นี่เปลือกเด้อ ไม่ใช่หอย เปลือกหอย พี่น้องจ้า พี่น้อง คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะพี่น้องนะ คำสุดท้าย ยังไงก็ช่วยกดติดตาม ช่วยมาดูได้นะพี่น้องจ๋า ก็ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง สวัสดีค่ะ